โทรศัพท์มือถือ iPhone 17 มีข่าวลือว่าอาจจะมีการปรับดีไซน์ให้ขอบของตัวเครื่องโค้งมนจับถือเข้ามือมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที
มีข่าวลือนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ iPhone 17 ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ที่น่าสนใจ โดยรายงานล่าสุดนะครับจาก Weibo หรือสื่อสังคมออนไลน์ของจีน ได้มีการระบุว่า Apple นั้นนะครับจะได้ปรับจุดเชื่อมต่อของเฟรมกับฝาหลังนะครับ โดยจะเป็น slope ปราดนะ slope ปราดเอียงนะ อ่านผิดอ่านถูกเนาะอ่านว่า slope slope ลาดเอียงแหมอ่านซะ แล้วก็แม้ว่าคำอธิบายดังกล่าวเนี่ยจะไม่ชัดเจนมากมายนักนะครับ แต่อาจจะมีความหมายว่าตัวเฟรมกระจกด้านหลังเนี่ยอาจจะมีความโค้งรับกันอะไรประมาณนั้นทำให้ขอบของตัวเครื่องเนี่ย ที่เคยเหมือนกับรุ่นก่อนๆเนี่ยหายไปนะครับ ซึ่งจะช่วยให้การจับถือเนี่ยง่ายมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าดีไซน์นี้เนี่ยจะใช้ใน iPhone 17 ทุกรุ่นหรือเปล่า หรือเฉพาะแค่บางรุ่น แต่จากที่ผ่านมานะครับ Apple เนี่ยมักจะพยายามที่จะทำให้ iPhone ตระกูล Pro เนี่ยแตกต่างจากรุ่นธรรมดาทั่วไป โดยฟีเจอร์บางอย่าง จึงมีความเป็นไปได้หรือโอกาสที่สูงขึ้นนะครับรุ่น Pro เนี่ยจะใช้ดีไซน์แบบนี้ ก่อนหน้านี้นะครับมีการลือว่า iPhone 17 Pro นั้นจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ในเรื่องของกล้องที่จากเป็นแนวนอนเนี่ยคล้ายกับสมาร์ทโฟน Google Pixel อย่างไรก็ตามนะครับดีไซน์นั้นกลับมีรายงานใหม่ฉบับขัดแย้งโผล่ขึ้นมานะครับทำให้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่า Apple นั้นจะมีการปรับดีไซน์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ย มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ก็ถือว่ามารอรุ้นกันต่อไปนะครับคิดว่าข่าวสารหรือเบาะแสต่างๆเนี่ยก็จะคอยหลุดออกมาเรื่อยๆ แล้วเราจะนำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone เนาะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย